สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
ช็อต ช็อตแรกเลย
เป็นยังไง
ช็อตแรกเลย
ยังไงคะ
สบายดีครับ
โอเคนะ โอเคนะ
อ่ะอย่างมาร่วมงานเป็นยังไงบ้าง
อะไรนะครับ
ไม่เจอกันนานเลยวันนี้มาร่วมงานเป็นยังไงบ้าง
ไม่เจอกันนานเลยเป็นไงบ้างเหรอครับ
มาร่วมงานวันนี้เป็นไงบ้าง
มาร่วมงานก่อน
อ๋อมาร่วมงานวันนี้เป็นไงบ้างอ๋อดีครับผมดีดีดีก็เอ่อขอบคุณ
เออ
King Stella มากๆครับที่ให้เกียรติพวกเรามาแล้วก็เอ่อดีใจมากที่วันนี้แฟนๆมาหาเราด้วยครับผม
เป็นไงบ้างมาร่วมงาน
อ่ะพี่โฟร์ทล่า
ครับผมก็ก็ดีใจครับที่ที่มีกิจกรรมนี้เกิดขึ้นเพราะว่าก็เป็นกิจกรรมที่อ่าจองล่วงหน้าไว้นานแล้วเนาะก็เลยอ่าตั้งตารอที่จะมาเจอแฟนคลับอะไรเงี้ยที่นี่แล้วก็ขอบคุณ King Stella นะครับที่จัดงานดีๆแบบนี้นะครับก็
เป็นงานที่
อะไรครับ
อบอุ่นอบอวนเหมือนเดิม
อบอุ่นบรรยากาศก็เป็นบรรยากาศใหม่ๆอะไรเงี้ยเออมีความสงบขึ้นแล้วก็สำรวมขึ้นอะไรเงี้ยก็แต่ว่าก็พยายามทำหน้าที่ของตัวเองของพวกเราให้ดีที่สุดอะไรเงี้ยที่ที่ได้รับมอบหมายไว้แล้ว
แต่พูดถึงเรื่องความหอมเราชอบกลิ่นประมาณไหน
กลิ่นเหรอครับ
แต่ละคนถ้าต้องมี
สำหรับผมนะชอบชอบชอบเป็นหวานๆหน่อยใช่ใช่
เพราะว่ามัน
เพราะว่าเป็นคนหวาน
อืม
เป็นผู้ชายสายหวานก็จะมีความแบบว่าอ่า
เออ
fruity fruity นิดนึงในห้อง
อ่า
แล้วก็ใช้ King Stella เป็นสีชมพูครับ
อืม
พี่เจมส์ล่ะ
เจมส์
ครับผมผมก็เอ่อจริงๆชอบทุกสีเลยครับผมแต่ว่าถ้าส่วนตัวนะผมจะเอาอ่า Lush Around ครับผมไว้ในห้องนอนแล้วก็ในไว้ในห้องน้ำครับผมใช่เพราะว่าส่วนตัวชอบกลิ่นนี้อยู่แล้วด้วยแล้วก็เอ่อด้วยความที่เอ่อเราเป็นคนที่ชอบอะไรที่มัน fresh fresh หน่อยก็จะชอบสีนี้ครับผม
อืมคิดว่าถ้ามันต้องมีมันต้องมีอยู่ในห้องไหนในบ้านเราถ้ามันจะต้องมี
จริงๆเอ่อมีไว้ทุกห้องเลยก็ดีครับผมเพราะว่าเอ่อแต่ละห้องก็จะมีหลายๆ feel เนาะ
อ่า
ห้องไหนที่เราต้องการที่จะพักผ่อนก็จะเป็นอ่าอ่าอาจจะเป็น calming อะไรสักนิดหนึ่งแล้วก็ถ้าเป็นห้องที่เราอยาก active หน่อยก็เป็นอีกสีหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ใช้ได้หลายๆ mood แล้วกันแต่ละห้องก็มีเอ่อการใช้งานที่แตกต่างกันไปแล้วก็กลิ่นแต่ละกลิ่นก็อยู่ เอ่อในความเหมาะสมของแต่ละที่แล้วกันครับผม
เรียกว่าทุกห้องก็คือติดได้เลยทุกกลิ่น
ติดได้เลยทุกกลิ่นใช่
ไม่ปวดหัวใช่ไหมเข้าออกห้องนี้ห้องนอนกลิ่น
อะไรครับ
เออจมูกกลัวจมูกแบบรับไม่ทัน
นี้ หรือว่ายังไง
ผมเป็นคนจมูกดีอยู่แล้ว
อ่า
ใช่แล้วก็กลิ่นของเขาก็ดีอยู่แล้วด้วยเป็นมิตรต่อธรรมชาติสุดๆครับผม
อ่าอ่ะเต็มเต็ม
อาคิดว่าเปรียบเทียบกันอะ
โค้ชจะไม่ต้องละ
คล้ายกับสีไหนบ้าง
โค้ชกับโค้ชโค้ชห้องห้องไหนต้องมีกลิ่นไหน
ห้องไหนต้องมีกลิ่นไหนเหรอที่ก็อย่างที่เจมีไนน์บอกคือมีหลายๆกลิ่นมันมีสี่ทั้งหมดสี่กลิ่นอะไรเงี้ยแต่ว่ามีสามรูปแบบก็ซื้อกันแล้วก็ตามความเหมาะสมแหละว่าเออห้องไหนจะเป็นกลิ่นไหนบ้าง
ห้องนอนแล้วล่ะห้องนอนเราอยากได้กลิ่นของเรา
ห้องนอนเหรอครับก็เป็นกลิ่นสีชมพูผมชอบสีชมพูแล้วก็ห้องน้ำอาจจะเป็นสี สีฟ้าแล้วกัน calm calm time
อื มอืมอ่ะแล้วถ้าด้อมคุณหนูอยากให้ใจกลิ่นไหน
ใช่
ห้องคุณหนู
อะไรนะครับ
ด้อมเราอ่ะเออกลิ่นไหน
ต้องคุณหนู
ก็ที่จริงเรื่องของหนูเป็นเป็นอิสระ
เป็นอิสระ
ก็คือ
<laughs> รวมเหรอ
ให้ทุกคนเลย สี่กลิ่นฉีดไปเลยสี่กลิ่น
อ๋อ
เป็นแบบผสม
อ๋อ
ใช่ ก็เป็น mix ไปเลย
เออ
แล้วถ้าเลือกให้เจมส์กับโฟร์ทอะโฟร์ทจะเลือกอะไรให้เจมส์เจมส์อะไรให้โฟร์ท
ให้เจมเหรอ
ถ้าไม่ใช่สิ่งที่เจมส์เลือกไปเมื่อกี้โพส
ก็จะเป็น calm time
นี่
อยากให้สงบผ่อนคลาย
อืม
ของผมก็
ใช่เพราะว่าเราทำงานเหนื่อยมาแล้ว
<laughs> ของผมก็ตามตามที่โฟร์ทชอบเลยครับผมก็เป็น Blossom ครับผมเพราะว่าโฟร์ทชอบหวานๆ
อืม อ่ะให้ฝากผลิตภัณฑ์ให้ฝาก
ฝากเลยค่ะ
ครับผมก็ฝาก King Stella ด้วยนะครับผมก็ไปซื้อกันได้ไปอ่าสร้างบรรยากาศดีๆ ภายในห้องภายในบ้านของคุณ ก็ใช้ King Stella มีทั้ง สี่กลิ่นเลย
ครับผม
ก็มี สาม รูปแบบก็ไปเลือกสรรได้ตามความเหมาะสมของตัวเองครับ
ครับผม ถูกต้องครับผม
เป็นไงบ้างเพิ่งกลับมาจากอเมริกา
ใช่
ใช่ มีความสุขมากครับผมก็ได้ไปเจอแฟนๆที่ แอล เอ แล้วก็แฟนๆที่เดนเวอร์ครับผมครั้งที่แล้วผมไปเดนเวอร์คนเดียวเนาะครั้งนี้มีโฟร์ทไปด้วยก็สนุกมากๆครับผมแฟนๆก็มี energy ต้อนรับเราอย่างดีครับผมแล้วก็เอ่ออาหารอร่อยบรรยากาศดีมากครับผมได้ทำอะไรที่
อืม
ชอบครับผม
อืม
ความแปลกใหม่ในครั้งนี้เป็นไงบ้าง
เอออะไรใหม่ๆที่เราไปรู้สึกแบบว่าไม่เคยเห็นหรือว่าว้าวแฟนคลับที่นั่นเป็นยังไง
มันมีไหม
มีมีผมรู้สึกว่าแฟนคลับที่ที่อเมริกา energy ดีมากเลยครับ เวลาแบบ เขาถามเขาถามว่าว่า Can I do like who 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 if I go to Thailand
บิวเหรอบิวเหรออย่างเงี้ย
เออบิวบิว
ใช่เขาเขาถามว่าถ้าสมมติว่าเขาเนี่ยมา Thailand เขาสามารถโฮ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 ใส่ได้ไหมจะตกใจไหมเขาบอกโอเคทำได้อะไรเงี้ยก็
เออ อ่า
ถ้าสมมติว่ามีกลุ่มคนที่ว่าฮู้ฮู้ฮู้ให้รู้ไว้นั่นคือ
อ่า
คนอเมริก
มาจากอเมริกาใช่ใช่แถวเดนเวอร์
มาจากอเมริกา อ่า
ใช่ครับผมเขาก็
มันเป็นการส่งสัญญาณอย่างเงี้ยเหรอ
อ่า
มันเหมือนว่าเป็นการ boost energy
ในการ ทำให้
บิวบิว
เราเนาะ
ฮึกเหิม
energy เพิ่ม energy
ใช่
ฮึกเหิมฮึกเหิม
เพิ่ม energy แล้วเออแล้วก็รู้สึกว่าเออดีว่ะเป็นอีกอีกวาฟหนึ่งที่ที่เขาทำมาแล้วรู้สึกเอ้ย
เออ
อะไรวะเนี่ยแต่ว่าเออดีครับ
เออ แล้วเรามีแนะนำไหมว่าถ้ามาเมืองไทยมันจะต้องแบบเบาลงกว่านี้ไหมหรือว่ามันจะต้องแบบยังไง
แรงอย่างนี้แหละชอบ
อ่าเอ้ย ช่วงนี้อาจจะเบาลงหน่อยแต่ว่าเออถ้าสถานการณ์มันโอเคแล้วก็ก็เออ
เอ อ เออ
มาจอยกันได้ในคอนเสิร์ตนะ
เออจะจอยได้จะจอยได้
จะได้สนุกไง ใช่ครับ
อ่าแล้วเจมอะไรที่มันรู้สึกใหม่
ครับผม ไม่ใหม่เหรอ เออ ก็ อะไรแบบเออมันจะมีช่วงหนึ่งที่ผมอยู่ต่อครับผมก็ผมได้ไปดูแบบพวกเอ่อมหาลัยแล้วก็ดูพวกอะไรที่เขาทำทำกันไปเจอเพื่อนๆที่นู่นนะครับผมก็รู้สึกเออสนุกดีเป็นอะไรใหม่ๆแล้วผมเพราะว่าก็บรรยากาศมหาลัยที่นี่กับมหาลัยที่นู่นมันต่างกันมากครับผมอืมแล้วก็ได้นี่แหละก็ไปตีกอล์ฟไปทำนู่นทำนี่สนุกครับผมสนุกมาก
เลยเป็นเลยเป็นที่มาที่บอกว่าโพสต์ว่าอยากไปเรียนต่อเมืองนอกเลยหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ๆอยากไปเรียนต่อ
เอ้ยยังไม่ไปผมยังอยู่วงการอยู่
เออหลายคนตกใจนึกว่าจะตัดสินใจไปแล้วอะไรอย่าง
อ่าอ่าอ่า
ยัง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 ผมผมแค่เรียกว่าอะไรเออดูแล้วอุ๊ยน่าน่าเรียนนะเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยก็แบบเออในมหาลัยมีมีโบว์ลิ่งด้วยมีนู่นนี่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
เงี้ย
มันเป็นบรรยากาศที่แตกต่างแล้วกัน ก็ชอบครับผม แต่ว่ายังยังไม่ได้ไปยังอยู่ในวงการอยู่ทุกคนไม่ต้อง
ยังอยู่นะ
ไม่ต้องห่วงนะ
อ๋อยังยังไม่ได้แบบมีการพักผ่อนไม่ได้มีการแบบ
ยัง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 อยู่ในวงการอยู่
เออเพราะบ้านยังยังอยู่
บ้านยังต้องทำอยู่
บ้านยังสร้างอยู่
ต้องสร้างอยู่
ใช่ครับใช่ใช่ไม่แต่ก็อยากอยู่ทุกคนด้วยแหละก็ยังมีความสุขกับการทำงานตรงนี้อยู่ครับ
เออ อ่า แต่มันมีแผนในหัวไหมของเจมเองอะมันมีแผนในหัวว่าอยากไปตรงนั้นมาเรียนต่อถ้ามันมีโอกาส
ก็อยากอยากเรียนต่ออยู่แล้วครับผมก็เอ่อถ้าไว้ไว้มีโอกาสละกัน แต่ว่าอีกอีกอีกนานเลยครับ
อ่ายืนยันไม่อีกนานเลย
เออใช่ อีกนานเลยอีกนานเลยทุกคนไม่ต้องห่วงยังยังยังอยู่ให้เห็นหน้ากันอยู่ครับผม
<laughs> เออเอออย่างนอกจากแฟนมีตแล้ว
แบบระยะสั้นก็ไม่มี
อะไรอะไรนะครับ
แบบระยะสั้นก็ไม่มีใช่ไหมแบบบางทีเขาไปแบบหกเดือนไปเรียนหกเดือนอะไรอย่างเงี้ยไปเรียน
อ๋อยังครับผมเพราะว่าเออมันจะมีช่วงหนึ่งที่เพื่อนผมไปเรียนแลกเปลี่ยนกันเรียบร้อยแล้วแต่ว่าผมไม่ได้ไปผมก็ทำงานอยู่ใช่ก็เป็นฝึกงานแทนอันนั้นก็ก็ผ่านช่วงเวลานั้นไปแล้วครับผมก็น่าจะอีกยาวเลยกว่าที่จะได้ไปครับ
อืม นอกจากแฟนมีตแล้วยังเห็นในในจีที่ทุกคนทั้งสองคนไม่ได้ไปใช้ชีวิตเป็นตัวเองมันเป็นยังไงบ้างมันดูเป็นไป
ก็ดีนะผมรู้สึกว่า ก็เป็นอีก vibe หนึ่งที่ผมรู้สึกว่าหลงรัก
เออเออ
อเมริกานะไม่แปลกใจเลยที่เออเจมีไนน์มีความรู้สึกอยากจะเรียนต่อเพราะว่าเออประเทศเขาก็มี vibe ที่แบบว่าเออพออยู่แล้วรู้สึกว่า
วัฒนธรรม
เหมือนเหมือนเหมือนเราอยู่ที่นี่แล้วแล้วแล้วเราทำงานทุกวันอะไรเงี้ยชีวิตเรามันก็จะเร็วมากเร็วมากเร็วมากแต่ว่าพอไปอยู่นู่นอ่ะเหมือนชีวิตเรามันช้าลงอะไรเงี้ยเดินไปอ่าเดินไป
อ่า อ่า
mall บ้างเดินไปแบบว่าช้อปปิ้งช้อปปิ้งเสร็จแล้วกลับมาเล่นกีฬาอะไรเงี้ยมันก็จะมีบ้านของที่เป็นที่เป็น
อ่า
organizer จัดงานอะไรเงี้ยก็เออก็มีแบบครอบครัวเขาก็มีหลายคนแล้วเขาก็ดูแลดีมากอะไรเงี้ยแล้วก็เล่นนู่นเล่นนี่กันทำให้แบบว่าเออมันเป็นความแบบความสงบอีกอีกอย่างหนึ่งที่ที่ที่
อ่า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 
เออที่ที่มันดีอะไรเงี้ยแล้วก็เหมือนได้ไปพักผ่อนด้วยก็ต้องขอบคุณขอบคุณที่
มันได้
อ่า
นู่น
มันได้ relax ขนาดไหนครับ
ใช่ใช่มันได้ไปผ่อนคลายอะไรเงี้ยใช่จากจากที่ไทยที่เราเออเราทำงานมาเหนื่อยๆอะไรเงี้ยไปที่นั่นก็แบบว่าอากาศมันดีด้วยแหละก็เย็นเย็นสบายสบายใช่
ปล่อยจอยอย่างนี้เหรอ
ปล่อยจอย
ก็ก็ไปไปพักผ่อนเต็มที่เลยครับพร้อมมาลุยงานที่ประเทศไทยแล้ว
อ่า
ถูกต้อง
แต่ว่าคือผมคิดถึงประเทศไทยอยู่แล้วเพราะว่า
เออ
แฟนคลับเราอยู่นี่คนคนของเราอยู่นี่อะไรเงี้ยแต่แต่ก็มีแฟนที่นู่นด้วยนะแต่ว่าหมายถึงว่าคนคนของเรามันอยู่นี่ครอบครัวเราอยู่นี่อะไรเงี้ย
อ่า อ่า อย่างเวลาไปนู่นไปนี่มีคนจำเราได้ไหม
มีนะคือไปห้างผมก็ตกใจเหมือนกันเซอร์ไพรส์มากวันนั้นไปไปเดินห้างแล้วก็คนที่เดนเวอร์ครับไปห้างแล้วก็ are you Fourth are you Fourth เหมือนแล้วเหมือนเขาจะเปิดรูปตอนที่ไป fashion week ให้ดูอะไรเงี้ยแล้วก็บอกเฮ้ยเซอร์ไพรส์มากอะไรเงี้ยแล้วเขาขอถ่ายรูปคือโชคร้ายพอดีคือคือก็เราเดินทางไปกับอีกกลุ่มหนึ่งอะไรเงี้ยไม่ได้ถ่ายก็ขอโทษทีแต่ว่าถ้าเจอกันก็ทักกันได้นะครับ
เออ อ่า เออเราดีใจมาที่เราเป็นที่รู้จักในทุกมุมโลกที่เราไป
โหดีใจมากแล้วก็เซอร์ไพรส์มากครับไม่คิดว่าเออเขาจะรู้จักเอ่อดาราไทยด้วยอะไรเงี้ยใช่เพราะว่าดาราของเขาก็เป็นฮอลลีวูดอะไรเงี้ยแล้วก็เราก็เป็นตัวเล็กๆที่ที่เอออาจจะผ่านหน้าผ่าน feed เขาบ้างอะไรเงี้ยก็ดีใจมากที่เอออย่างน้อยก็เขารู้จักครับผม
อ่า พี่เจมเป็นไงได้ไปใช้ชีวิตที่นู่นโดยที่ยังไม่ต้องทำงาน
ครับผม โดยที่ไม่ต้องทำงานเหรอเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
<laughs> ชอบตรงนี้เหรอ
เออ
ปล่อยปล่อยใจ
ก็ เออเรียกว่าอะไรไปไปเอ่อ recharge ละกันไป recharge ตัวเองครับผมแล้วก็พอได้กลับมาได้มาทำงานก็ก็รู้สึกว่าเออมี energy มีนู่นนี่มากขึ้นครับมี passion มากขึ้นครับผมก็เออผมว่านี่แหละก็มันเป็นอะไรใหม่ๆที่รู้สึกว่าก็ชอบดีเหมือนกันนะเพราะว่าอ่ะไปที่นั่นคนก็เรียกว่าอะไรไม่ค่อยได้รู้จักเรามากขนาดนั้นครับผมแต่ว่าเนี่ยแหละก็เหมือนที่โฟร์ทพูดเลยก็จะมีแบบเออบางคนก็ทักเราแล้วเราก็ตกใจอะไรอย่างเงี้ยว่าเอ้ยจำเราได้รู้จักเราด้วยเหรอมีมีมีช่วงหนึ่งผมไปผมไปเดินแบบผมไปเดินห้างห้างสรรพสินค้าอ่ะแล้วก็เออไปเจอไปเจอบูธของเอ่อ
อืม
L'Oreal แล้วเขาก็บอกว่าเอ้ย you spokesperson เหรอเออเขาก็แบบจำเราได้ด้วยแล้วเราแบบอืมดีใจครับดีใจเพราะว่าแบบก็อยู่คนละมุมโลกเลยอ่ะแล้วก็แบบเขาก็ยังจำเราได้ยังรู้จักเราอะไรอย่างเงี้ยผมก็เซอร์ไพรส์ดีครับ
อืม อืมอีกมุมหนึงคือวันเกิดไปฉลองวันเกิดเป็นไงบ้างวันเกิด
ใช่ ก็สนุกดีครับเป็นบรรยากาศใหม่ๆก็ไม่ค่อยไม่เคยได้ไปคือจำได้จะไปเวียดนามจำได้แล้วจำไม่ผิดจะไปเวียดนามที่ไปฉลองวันเกิดที่นั่นแล้วก็ครั้งนี้แหละที่ไปที่ไปที่อยู่อเมริกาอะไร ยู เอส เอ อะไรเงี้ยก็เป็นบรรยากาศใหม่ๆดีเพราะทำงานวันเกิดพอดีครับใช่เขาบอกว่าทำงานวันเกิดจะมีงานทั้งปี
จะได้ทำงาน อ่า
ดีเลยเข้าทางเลย
เราคิดไงมาได้ทำงานตลอดทั้งปี
เป็นเคส
ดีเลยเข้าทางเลยเพราะว่าชิลอยู่แล้วเพราะว่าป่วยมาแล้วหายป่วยมาแล้ว
พร้อมตอนนี้พร้อม
เออพร้อม
พร้อม
แล้ว
แล้ว
ลุยพร้อมลุยพร้อมอยากจะป่วยอีกรอบอะครับผม
เออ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 
เอ้ย
ขอแบบว่าไข้หวัดใหญ่เข้ามาได้ไหมครับอะไรอย่างเงี้ยเออพร้อมพร้อม
อัน อันอย่างเจมอวยพรเพื่อนไงบ้างเพราะเราอยู่ในช่วงเวลาสำคัญเขาตลอดเวลา
อ๋อเออก็ ก็นี่แหละ ก็ ก็อวยพรให้ให้โฟร์ทสุขภาพแข็งแรง แล้วก็ เอ่อ เรียกว่าอะไรอ่ะ มีแต่ความสุข อยากทำอะไรได้ทำอย่างนี้ตลอด เพราะว่าโฟร์ทเป็นคนที่มี passion อยู่แล้วครับผมก็ เอ่อ ก็ดีใจที่ที่ได้อยู่ด้วยกันหลายๆหลายๆปีแล้วครับผม
อืมมีต้องมีซื้ออะไรให้เขามาหรือว่าเพื่อนเรามีทุกอย่างแล้ว
ซื้อไปแล้วครับซื้อไปแล้วก็ให้ให้ไปแล้วเรียบร้อยครับผมที่อเมริกา
อ่ะพี่ถามอีกเรื่องหนึ่งเรางอนอะไรกันเหรอ
งอนอะไร
ในไลฟ์สดนั้นเขาไม่ให้เข้าไม่เข้าแล้วก็
อะไรกัน
แล้วเป็นยิ่งใหญ่เกรียงไกรมากถึงก็หลับคาไลฟ์มันคืออะไร
อ๋อ
แฟนๆถึงขั้นแบบนอนรอแบบ
พี่อยากให้เรียบเรียงไทม์ไลน์พี่ฟังหน่อยลูก
เออจะถึงถึงก็ต้องไปแยกไลฟ์กันอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เออคุณคุณลองพูดสิ
ว่าทำไมถึงไม่ช่วยดึงเขาเข้าไป
ไม่รู้
มันยังไง
เอาเหตุการณ์ใหม่ดิ
ไม่รู้ก็คือตอนนั้นง่วงไงตอนนั้นง่วงก็แบบแต่ว่านอนไม่หลับเลยก็เลยหาแบบหาอะไรทำเพราะว่าที่
เออ เออ
time zone อเมริกากับที่ไทยอะไรเงี้ยมันต่างกันก็เลยคิดว่าคนที่ไทยแล้วยังไม่หลับ
เออ อืม
แล้วก็พูดคุยกับคนที่ไทยให้ให้ให้เราง่วงดีกว่าแล้วเราก็เผลอหลับไป
อืมอืม อ่า
ในไลฟ์อะไรเงี้ยเออ
ไม่จริงคุณหลับปลอม
เอาเหรอดูออกเหรอ
คุณหลับปลอม ดูดูออก
ไม่เป็นไรไม่ต้องงอนนะเพื่อนเดี๋ยว
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวง้อโอเค
อ่ะ
นี่
ใช่
อ่าใน part ของฝั่งเจมีไนน์รู้สึกยังไงบ้างกับเพื่อนที่
ตอนนั้นตอนนั้นในไลฟ์เรายังไง
คือ
ทักก็แล้ว
อ่ะตั้งแต่ผมเข้าไปใช่ไหมคือผมก็เห็นเขาแบบพูดพูดแบบที่ไม่ได้มองโทรศัพท์อยู่แล้ว
เออ
อืม
เออแต่ว่าก็ไม่คิดว่าจะไม่มองขนาดนั้น ผมก็อ่ะพิมพ์คอมเมนต์ไปเอ้ยเพื่อนรับหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเขาเขาไม่เห็นอ่ะไม่เห็นอันแรกอาจจะเข้าใจ
อ่า
แล้วเขาก็พูดไปว่า เอออยากทำอย่างงู้นอย่างนี้นะ อยากนู่นนี่ เอ้ย อันนี้เราก็ชอบอันนี้ เฮ้ย อันนี้ลืมชื่อ
เออใช่
เดี๋ยว แล้วแล้วเราก็เลยแบบเออพิมพ์เข้าไปอันนี้เปล่าเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกอ่าไม่เห็น
อ่า อ่าอ่า อ่า
อ่าแล้วบอกอ่าก่อนที่มึงจะคิดนู่นนี่มึงดูนู่นนี่ดูโทรศัพท์หน่อย
เห็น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 
แต่ก็ไม่ดู ผมก็เลยเออช่างมันไม่เป็นไร
อืม
แล้วเราก็เลยไปไลฟ์เราก็ไปบ่นต่อ
อ่า
แล้วพอเขาเข้ามา
เออ
เราก็ไม่เห็นไง
อ่า
อันนี้ไม่เห็นจริง
อ่า
ไม่ได้แกล้งใช่ไหม
ไม่ได้เป็นการเอาคืน
ซึ่งโฟร์
นี่ไงก็ก็เขางอนผมจนเขาต้องไปผมไลฟ์อยู่แล้วเขาไปเปิดไลฟ์อีกไลฟ์หนึ่งเลย
ใช่ไหม
ใช่
เพื่อที่จะแบบว่าเออเขาเรียกว่าอะไรนะ
ๆบ่น ไปบ่น
อะไรไม่รู้เออ
ใช่เขานอนเศร้าคาโทรศัพท์เลยนะหน้าจอแล้วนอนแบบอย่างนี้เลยอ่ะ
จริงเหรอ อ๋อสงสัยจะคิดถึงผมมากเพราะว่าห่างกันไม่กี่ชั่วโมงก็ก็คิดถึงแล้วอะไรเงี้ยอยากจะพูดคุยด้วยเพราะว่า
เออ อ่า อ่า
เออ
เพิ่งจากกันไปตะกี้เองอะไร
เออ
เออ
เงี้ยสงสัยจะคิดถึงผมมาก
เออ
ซึ่งยืนยันว่าโฟร์เห็นหรือไม่เห็นกับคอมเมนต์เจมีไนน์ประมาณสิบคอมเมนต์
เห็น เห็นแต่ว่า
เห็นไหม
เห็นไหม
เห็นไหมล่ะ
ไม่ คือคือคือเจมีไนน์เข้ามาปุ๊บแฟนเขาก็จะพิมพ์อย่างเดียวเจมีไนน์เรารับเจมีไนน์ด่วนแล้วแล้วเรารู้สึกว่าทำไมทำไมผมต้องทำตาม
อ่า
อิสระ
ผมมีความคิดเป็นของตัวเองผมมีอะไรเป็นของตัวเองทำไมผมต้องทำตามพวกคุณ
เออ เออ
เออ
อ่า
โฟร์ทเท่ากับอิสระผมจะให้รู้ว่าโฟร์ทเท่ากับอิสระ
อ่า เออ เออเจมส์
โฟร์ทเท่ากับอิสระ
เจมส์คิดไหมว่าปิดไลฟ์แล้วเดินไปเคาะประตูที่ห้องเลยว่าเปิด
ผมไปห้องผมไปชั้นเขาไม่ได้แต่หมายถึงเออก็เรียกว่าอะไรอ่ะอืมเข้าใจได้ว่าโฟร์ทเท่ากับอิสระ
อ่ะ
เพราะฉะนั้นเราก็เท่ากับอิสระเหมือนกัน
ใช่
เราก็ไปเปิดอีกไลฟ์หนึ่งเลยได้แล้วก็เรียกว่าอะไรคือผมพยายามทำให้เอ่อทำให้แฟนๆแล้วเพื่อที่จะเห็นเอ่อ moment แต่เดี๋ยวเราจะได้เห็นอย่างแน่นอนไม่ต้องห่วง
อ่า
แต่แฟนๆเขาสลับแอคไม่ทันเลยนะต้องไปทางนี้ทีทั้งบ้านนี้ทีทั้ง
อ่า
เราสลับสลับแอคเหรอ
ไลน์นี้ที
หายไปเลยก็ก็งงว่าเอ้ย
เกิดอะไรขึ้น
ตอนแรกตอนแรกหายไปสี่พันเอ้ยเขาทำอะไรวะอ๋อเจมีไนน์เปิดไลฟ์เขาก็เลยหนีจากไลฟ์ผมไปเลย
เอ่อ อ๋อไป support ไลน์นี้
เออกลายเป็น เออกลายเป็นไม่มีคนดูผมไปเลย
เห็นไหมผมก็
อ่าแล้วหลับไหม
เออ
บอกแล้วว่าเออ
สรุปขึ้น
เศร้าจัด
เราก็จอยไลฟ์กันเราจะได้แบบเออ
เออ
เออใช่
เห็นไหมล่ะ
พี่ถามเรื่องนึงเรื่องสุขภาพหลายคนเป็นห่วงเราสองคน tag team ไปเข้าโรงพยาบาลเดือนนี้เราเข้าเดือนหน้าเราเข้า
ทีมไปเข้า
tag team เข้าโรงพยาบาล
มันเป็นยังไงบ้างตอนนี้อาการมันเป็นยังไงกับสิ่งที่มันต้องเผชิญอยู่
สลับกัน
กับสิ่งที่มันต้องเผชิญอยู่
ไม่กับสิ่งที่มันต้องแบบว่าเออ
ดีขึ้นแล้วครับดีขึ้นแล้วหลังจากกลับอเมริกาก็เออก็ไปหาหมอเรียบร้อย แล้วก็เออก็ก็ดีขึ้นครับเนี่ยตอนนี้ทุกคนก็น่าจะเห็นว่าสุขภาพแข็งแรงดีอยู่เออผมคนก็น่าจะแข็งแรง
อ่า
ไม่ยอม
ดีอยู่ครับ
พี่โฟนเราพี่โฟนแล้วแบบเรื่องตาเนี่ยหลาย
เอ้ยโค้ชมีนิดหน่อย
ตา
ใต้
คนมอง
ใช่ไหม
ตายัง
เออ
เออมีแต่คนทักเรื่องตาก็คือคือเมื่อเช้าเนี่ยไปหาหมอมาแล้วคือหมอเขาให้ผ่าแต่ว่าผ่ามันจะเป็นแผลเป็นอะไรเงี้ยมันก็แต่งหน้าไม่ได้ก็เลยต้องรอเวลาที่แบบว่าเออหยุดงานแล้วก็ไปผ่าก็พักต้องสองวันสองวันอะไรเงี้ยซึ่งไม่มีไม่มีเวลาว่างไปเลย
อืม
บอกว่ามันเป็นมันเป็นอาการยังไง
อะไรเงี้ย มันผมก็จำชื่อไม่ได้เหมือนกันนะ มันเป็นอาการอะไรสักอย่างหนึ่งก็เกิดจากพักผ่อนน้อย มันมาตอนที่ผมเป็นเป็นไข้หวัด
อันนี้เข้าโรงพยาบาลครั้งที่แล้ว
ไข้หวัดครั้งที่แล้วอะไรเงี้ยแล้วมามาเป็นแพ็กเกจแต่แพ็กเกจนี้อยู่ยาวหน่อย
เออแพ็กเกจคู่
แทรกซ้อนเหรอ
ใช่แพ็กเก
แพ็กเกจคู่
เป็นแพ็กเกจแพ็กเกจเสริมแพ็กเกจ
จแพ็กเกจนี้
แพ็กเก
เสริม
เออแพ็กเกจเสริม
จเสริมเสริมขึ้นมาเออเสริม
แพ็กเกจเสริมอันนี้เป็นรายปีด้วยไม่ใช่รายเดือนนะรายเดือนหายไปแล้วอะไรเงี้ยเป็นรายปีก็เลย
อ๋อ อ่า
แต่ว่าเดี๋ยวไม่ต้องห่วงคือเดี๋ยวจะไปไปจัดการบริเวณหน้าให้ให้
แล้วไม่งั้นถามด้วยว่าทำไมก็ต้องผ่ามันเพื่ออะไร
ก็เพื่อให้มันหายไงพี่
พี่เข้าใจหมายถึงว่า
แล้วคือมันเป็นเพราะอะไร
มันคือมัน
เออถ้าถ้า
อ่ะมันเป็นเพราะอะไร
เป็นแผลมัน
ถ้าไม่ผ่าแล้ว
มันเป็น
อักเสบหรือว่า
มันถ้าไม่ผ่าแล้ว
ภูมิแพ้
มัน
มันจะ
หรือว่าภู
มันยังไงเออ
คือตอนนี้
มันจะใช้ชีวิตได้ไหมหรือ
หรือมันไม่ยุบเองเหรอหรือมันยังไงมัน
อะไร
ไม่แต่มันไม่ได้เป็น
ยุบเองไม่ได้
พี่เอาฟังนะ
อันตรายอะไรใช่ไหม
อ่ะฟัง
อ่ะ
ก็อยู่ดีๆเนี่ยผมหลับใช่ไหมตอนนั้นผมเป็นไข้ใช่ไหมแล้ว
อ่ะฟังฟัง
อ่า
อยู่ดีไอ้เม็ดเนี้ยมันขึ้นมาเฉยเลย
อ่า
แล้วผมก็เอ้ยซวยแล้วก็เลยทำงานไม่ได้ด้วยทำงานไม่ได้เพราะป่วยด้วยแล้วก็อันนี้ด้วย
เออเรื่องมัน อ่า
เพราะว่าตอนแรกเนี่ยเหมือนพี่เคยเห็นนักมวยโดนต่อยไหม
อ่า อ่าอ่า
นักโดนนักมวยมันโดนต่อยเลยบวมบวมเป่งเลยแล้วทีนี้ก็เออกำลังหาคลินิกอยู่นะครับ
ตามอ่ะ อ่า
ก็คลินิกก็เข้าได้นะครับ
จริงๆมันมีผลต่อการมองเห็นเราไหมโฟร์
ฮะ
อะไรนะ
มองเห็นต่อการ
พี่โม
มีผลต่อการมองเห็นเราไหมลูก
ก็เบอร์เบอร์นี้คือแบบคือมองไม่เห็นเลยอ่ะ
จริงเหรอ
คือตาซ้ายมองไม่เห็นเลยอ่ะแบบ แบบ
ไม่จริงครับไม่จริงไม่จริงไม่จริง
ตึง คือวันแรกเป็นมาคือเหมือน
พี่เบอร์หมอไหมวะ
โปรดใช้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
อันไหนเชื่อได้เนี่ย
เดี๋ยวแฟนๆจะเป็นห่วงไม่ได้ไม่ได้แบบ
นะครับผม ไม่ได้เป็นไร
อ๋อ
เป็นอะไร
ไม่ได้เป็นไร
ไม่เป็นอะไรก็ไม่ต้องเป็นห่วงขนาดนั้นเดี๋ยว ก็เหมือน ก็เหมือน ก็เหมือนเป็นแผลอะไรเงี้ยเออแล้วก็
อ่า
มัน
เดี๋ยวจะไปทำให้มัน
เหมือนภูมิแพ้เหมือนเป็นภูมิแพ้ขึ้นมา
มันเจ็บหรือมันมันเคืองมันอะไรไหม
ไม่เจ็บมากเลยพี่เด็กแบบว่า
เหมือนแบบ
ก็เหมือนพี่เคยโดน
เชื่อได้ไหมเนี่ย
ยับยับ
พี่เคยโดนต่อยไหมในชีวิตจริง
ไม่เคย
พี่เคยโดนต่อยไหมเอาสัก
เอาสักที
เอาสักที
เอาเลย
ลองไหมพี่ลองไหม
เอาเลย
ไม่ต้องสาธิตไม่ต้องสาธิต
เอาไหม
ก็คือก็คือมันแค่มีปัญหาการแต่งแต่งหน้าอย่างเดียว
โอเคพูดโอเคสรุปนะสรุปนะคือไม่เป็นอะไรก็คือ
อ่า
รอที่จะไปทำให้มันหายดี
อ่
เออ
โดยการ
า
โดยการเจาะหรือการเป็นผ่าตัดอะไรเงี้ยเออทำให้
อ่า
เออ
มันหายดีก็ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวจะไปทำเพราะว่ายังไม่มีเวลาไปทำอะไรเงี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวทำไปแล้วแต่งหน้าทับเดี๋ยวมันจะติดเชื้อ
เออเป็นลูฟี่ไง แต่เป็นลูฟี่
อ่า
อ่า
ก็เลยหาเวลาอยู่
รอเวลา
อ่า
ใช่ไม่ต้องห่วงนะครับผม อันนี้ก็เป็นแบบเท่ๆไปก่อนเออใช่หน้าสดก็จะเห็นเป็นแบบว่าแดงๆเจ๋งๆนิดนึง
อ่า
ก็เท่ๆเหมือนกันแบบว่า feel เออก็ชอบดีนะครับ
อ่า เออ
มันเป็นเป็นสิ่งที่อ่าเป็นช่วงหนึ่งที่ที่เคยแบบว่าเอ้ยเหมือนเอ้ยโป๊ไปทำอะไรมาโดนต่อยเหรออะไรเงี้ย
แบดดีแบดดี
เอาชอบ
อ๋อไม่ใช่แค่เป็นแบบว่าแผลนิดนึงอะไรเงี้ย
อ่าเท่ๆไป
ใช่ก็เท่ดี
ให้มีประสบการณ์
ตอนเท่เหรอ
เป็นประสบการณ์ชีวิต แต่ว่าหายแน่นอนมันไม่ได้อยู่กับเราตลอดชีวิตครับใช่
อ่า อ่าแค่รอเวลาไปรักษาเท่านั้น
อ่ารอแป๊บหนึ่งใช่เป็นแพ็กเกจที่ที่มันเสริมมา
อ่า
รอแป๊บนึง
คำถามสุดท้ายคำถามสุดท้ายแล้ว challenge กับพี่แบมเป็นยัง
คำถามสุดท้าย
challenge กับพี่แบมเออพี่แบ
ไงบ้างคะ
ก็จบแล้วจบแล้ว
มยังไง
challenge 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 แบม
เออ challenge กับพี่แบมเป็นไงลูก
พี่แบม
เอานะตึงมาตามแล้วนะตึง
ได้ป่ะแป๊บนึง
ไม่
ช่วยด้วย
ไม่ได้ตามค่ะไม่ได้ตาม
ช่วยด้วยเร็ว นะตึง
บอกไม่ได้ตามบอกไม่ได้ตาม
อ่ะ challenge กับพี่แบมเป็นยังไงบ้าง
ป่าจะมารวบแล้ว ว่า
challenge challenge กับพี่แบม
challenge ยังไงเออพี่แบม
เออ
อ่าพี่แบมก็ตอนนี้มีอัลบั้มใหม่ครับผมก็ทำที่ไทยนี่แหละ แล้วก็เขาก็อยาก support T-Pop อะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยมาทำทำกับพวกเราด้วย ผมก็ได้ไปเต้นกับพี่แบม แล้วก็โฟร์ทก็ได้ไปเต้นเหมือนกันครับผมก็เขาก็เต้นเพลงเราด้วย แล้วเราก็เต้นเพลงเขาด้วยครับผมก็ นี่แหละ ก็ไปต่อท่าให้พี่เขาเดินข้าง
ออกออก step ตอนออก step เป็นไงบ้าง
เอา step คือ
ตอนออก step
หมายถึงว่าตอน
โอ้โหคือต้องชื่นชมอย่างหนึ่งนะคือที่เห็น
พี่แบมต่อท่าเร็วมาก
ที่เห็นเขาไปทำ challenge กับทุกคนเลยอะ
เขาใช้กี่ เออเออ
กับวง girl group ไม่ก็ boy group อะคือเขาต่อตรงนั้นเลยแล้วก็เต้นเขาไม่ได้ฝึกมาจากนั้น
อ่ะ เออก็เลยถามว่าเขามีเวลาในการดูท่าหรือ
คือเพลงผมเขาก็เพิ่งฝึกแล้วเฮ้ยทำไมเต้นเก่งกว่าเจ้าของเพลง เต้นเก่งกว่าผมอีกแล้วก็
เต้นเร็ว
เก่งมากใช่
step step ดูเป๊ะกว่า
ก็เลยก็เลยไปหาว่าเออทำไมทำไมอ๋อคือมีเพื่อนบอกว่าเออพี่แบมเขามีชื่อเสียงในการแบบว่ารับท่าเร็วแล้วก็เก่งท่าอยู่แล้วอะไรเงี้ยก็เลยไม่แปลกใจที่โอ้เป็นแบบระดับ top ในในในโลกเลย
เออ
ปรมาจารย์
ปรมาจารย์เลย
เออ
แล้วเราเราซ้อมเพลงพี่เขาล่ะ
ใช่ใช่รับท่าเร็ว
คือเชื่อว่าคือผมเห็นพี่วันนั้นอะแล้วผมก็งงเว้ยแล้วผมก็มีพี่แบมเป็นไอดอลอีก แบบจริงๆจังๆเลยแล้วผมก็ไปดูเขาเต้นคือเก่งมากๆเลย
อืม
ชื่นชมมากครับ
กี่ take มาสำหรับเราที่ทำที่ทำ
อะไรครับ
challenge นั้น
มาดึงเพลงตัวเองใช่ไหมหลาย take หน่อยพี่เขาเต้น
เออที่เราต้องเต้นเพลงเขาอะ
แล้วที่เต้นกับเขาอ่ะ
เป๊ะกว่าผมอีก ผมเหรอเอาสอง take แต่ผมเต้น feel feel อะไรอย่างเงี้ยเออผมก็ไม่ได้จริงจัง
อ่า
ฟิลฟิล
ผมเต้นไม่ได้เก่งเท่าเขาอะไรอย่างเงี้ยผมก็เลยแบบว่าแล้วชิบว่ามาเซ่ เหมือนแมวขย้อนขย้อนขน
แมวขย้อนขน
อยู่ตรงนั้นใช่ขอเวลาไปฝึกไปบ่มเพาะตัวก่อนนะเดี๋ยวมาเต้นอีกใหม่อีกรอบ
โอเคครับขอบคุณครับ
โอเค
อินเสิร์ตจ้า
ขอบคุณครับ
เจิดมองกล้องก่อนนะ
ครับ จริงจริง
แมวขย้อนขน
เจมโฟร์ทค่ะกล้องกลางข้างล่างค่ะ ขอบคุณค่ะ ทุกคนนะ อันนี้นะ ค่ะ อันนี้ต่อนะคะข้างล่างนะคะหนึ่งสองสาม กล้องนี้ต่อนะคะ
โอเค
กล้องตรงกลางค่ะตรงกลาง ต่อกล้องนี้นะต่อกล้องนี้นะหนึ่งสองสามกล้องนี้ด้วยนะคะต่อกล้องนี้นะคะ
อ่ะอ่ะอ่ะเอามองมองมองกลางไว้ก่อนเอามองกลางไว้ก่อน
กล้องนี้ลูกเจมโฟร์หนึ่งสองสามไป อ่ะกล้องนี้ต่อลูกนะคะ
พอดีเจ็บตานิดนึงมองไม่ค่อย
อืม
มองมองตรงกล้องไม่ได้นะ
ต่อค่ะเจมโฟร์ท
อ่ะหนูไล่หนูไล่จากทางนู้นมาหนูไล่จากทางนู้นมาอ่ะหนูไล่มาอ่ะไล่มาไล่มาอย่าน้องไล่นะ
อ่ะกล้องนี้ขยับตัวพี่หน่อยเจมเจมบิดบิดหน่อยเออ
โอเคไปครับอ่ะหนึ่งสองสาม แป๊บนึงนะหนึ่งสองสาม
อ่ะหนูไล่มาอ่ะไล่มา
ขอกล้องนี้หน่อยค่ะขอกล้องนี้หน่อยค่ะเจมีไนน์โฟร์ท
จ้าจ้าเสีย
ยังไม่ได้เลยค่ะ
โฟร์โฟร์โฟร์เจมก็มีโอ๊ยเจ็บตาโอ้
โอ้เจ็บตาเก่งมาก
เอาทีเลย
อ่ะกล้องพี่อ่ะกล้องพี่นะกล้องพี่นะลูกเออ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 
อ่ะ เคยังกล้องกลางเคยัง กล้องเฉียงขวานิดนิด ได้ยังโอเคอ่ะ อ่ะ อ่ะ โฟนมาเจมไม่มา อ่ะอ่ะเดี๋ยวกล้องพี่นะ อ่ะโฟร์โฟร์ถอยนิดนึงแล้วเจมเดินขึ้นมานิดนึงโอเคอ่ะโอเคได้พอดีอ่ะได้มา